ส่วนนักแสดงสาวคนนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยต่อสู้กับโรคมะเร็งจนหายดีแล้วนะคะนั่นคือพิมพ์พิมมาดานั่นเองแต่ว่าล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็พบเนื้องอกในมดลูกแล้วก็รังไข่นะคะก็เลยต้องรีบตัดสินใจผ่าตัดเอาออกเพื่อความปลอดภัยค่ะ โดยพิมพ์พิมมาดาได้แชร์ประสบการณ์ลงใน IG ส่วนตัวนะคะว่าเธอเนี่ยได้เข้ารับการผ่าตัดมดลูกแล้วก็รังไข่ค่ะหลังพบก้อนเนื้อจำนวนมากเลยที่มดลูกซึ่งก็เป็นสิ่งที่เธอเนี่ยค่อนข้างจะกังวลกับการตัดสินใจครั้งนี้แต่เมื่อคุณหมอแนะนำว่าให้รักษาความปลอดภัยของชีวิตไว้ก่อนเธอก็เลยตัดสินใจรับการผ่าตัดค่ะพร้อมกับเตือนสาวๆด้วยนะคะว่าอย่าคิดว่าเรื่องประจำเดือนมาน้อยมามากนั้นเป็นเรื่องปกติค่ะเพราะว่ามันเป็นสัญญาณที่ใกล้ตัวสำหรับผู้หญิงอย่างเรามากๆเพราะว่าถ้าเจอเร็วก็รักษาได้ทันซึ่งเธอได้ผ่าตัดเนื้องอกออกไปเมื่อวานนะคะแล้วก็ต้องพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลต่ออีก 4-5 วันแล้วก็บอกว่าตอนนี้ปวดแผลมากๆเลยค่ะการผ่าตัดครั้งนี้โดยรวมก็คือแพทย์สบายใจเพราะว่าก้อนที่เอาออกไปนั้นไม่ใช่มะเร็งค่ะ
สำหรับใครที่อาจจะมีอาการคล้ายๆพิมพ์นะคะ ต้องห้ามทิ้งไว้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าพิมพ์เนี่ยทิ้งเอาไว้นานพอสมควรจน ตัวซีดเลยแหละ ประจำเดือนออกมามากผิดปกติจนคุณหมอต้องขอให้ตัดมดลูกแล้วก็รังไข่ออกไปแล้วค่ะ ทีนี้ครั้งที่แล้วนี่ก็ถือว่า ผ่าตัดรังไข่ออกไปแล้วข้างหนึ่งครั้งนี้ผ่าตัดใหญ่อีกแล้วนะคะ ก็อย่าไปกลัวค่ะ ในเมื่อมันดีกับสุขภาพเราแล้วก็มันทำให้เรามีชีวิตต่อที่ยืนยาว สาวๆคนไหนที่มีภาวะประจำเดือนผิดปกติ อย่าทิ้งไว้นะคะ มาหาคุณหมอนะคะ แล้วก็จะได้รีบรักษาให้ท่วงทันนะคะ